Long Do Podcast.
มีทั้งช่วงที่เป็นมิตรมาก ๆ แล้วก็เอ่อช่วงที่ตึงเครียดก็มี
มีทั้งช่วงร่วมมือกันแข่งขันกันขัดแย้งกัน
และบทเรียนที่เราอาจจะได้จากเรื่องนี้ก็คือ ความสำคัญของการเคารพในอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกันและกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเอ่อซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนสนใจนะครับ แล้วก็ยอมรับว่ามันมีความซับซ้อนอยู่ไม่น้อยเลย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่เอ่อมีประวัติศาสตร์ยาวนาน แล้วก็มีหลายแง่มุมมาก ๆ ค่ะ
ข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งประวัติศาสตร์ การเมือง และก็มุมมองความรู้สึกของผู้คนด้วย เราจะมาลองกลั่นประเด็นสำคัญสำคัญให้เห็นภาพชัดขึ้นกันครับ
ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่น่าสนใจจริง ๆ เพราะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ มีทั้งช่วงที่เป็นมิตรมาก ๆ แล้วก็เอ่อช่วงที่ตึงเครียดก็มี
ครับผม
การทำความเข้าใจที่มาที่ไปของแต่ละประเด็นเนี่ย จะช่วยให้เรามองสถานการณ์ปัจจุบันได้รอบด้านมากขึ้นนะคะ
ถ้าพูดถึงที่มาที่ไปเรื่องประวัติศาสตร์นี้เลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ
อือฮึ
ความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรในดินแดนที่เป็นไทยกับกัมพูชาปัจจุบันเนี่ยมีมานานมากแล้ว ตั้งแต่ยุคสุโขทัยอยุธยากับอาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณ
ค่ะ ยาวนานมาก
ข้อมูลบ่งชี้ว่ามันไม่ใช่เส้นตรงเลย มีทั้งช่วงร่วมมือกันแข่งขันกันขัดแย้งกันสลับไปมาแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนจะยังส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิดของผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ไม่น้อยเลยนะครับ
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่บันทึกในอดีต แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำร่วม หรือบางทีก็เป็นเรื่องเล่าที่ส่งต่อกันมา
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้ประเด็นที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หรือวัฒนธรรม กลายเป็นเรื่องที่แบบว่าอ่อนไหวได้ง่าย
อ่อนไหวเป็นพิเศษ
ค่ะ อาจมีการตีความอดีตที่แตกต่างกันไป แล้วนั่นก็ส่งผลต่อท่าทีในปัจจุบันได้เหมือนกันค่ะ
พอพูดถึงเรื่องอ่อนไหวก็อดนึกถึงประเด็นเขตแดนไม่ได้เลย โดยเฉพาะกรณีปราสาทพระวิหาร
อือหือเรื่องใหญ่เลยค่ะ
ครับ เป็นเรื่องใหญ่มาก ถึงขั้นไปถึงศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลก
ใช่ค่ะ
แต่ก็น่าแปลกใจนิดหน่อยนะครับว่า แม้จะมีคำตัดสินออกมาแล้วเอ่อแต่ความรู้สึกหรือความขัดแย้งในทางปฏิบัติมันก็ยังไม่จบเสียทีเดียว
สิ่งที่น่าพิจารณาตรงนี้นะคะ คือตัวคำตัดสินของศาลโลกในปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยชัดเจนเรื่องตัวปราสาทก็จริง
ครับ
แต่ประเด็นที่ยังเป็นที่ถกเถียงกันต่อมาคือเรื่องพื้นที่โดยรอบ แล้วก็การตีความขอบเขตอำนาจอธิปไตยในบริเวณนั้น
อ๋อ คือยังมีรายละเอียดที่ต้องตีความกันอีก
ใช่ค่ะ ซึ่งการตีความที่ไม่ตรงกันเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นเชื้อไฟให้เกิดความตึงเครียด แล้วก็มีการกระทบกระทั่งตามแนวชายแดนอยู่เป็นระยะระยะ
ครับผม มันสะท้อนความท้าทายในการจัดการพื้นที่ที่ยังมีความเห็นต่าง หรือมีลักษณะเป็นพื้นที่ทับซ้อนอยู่นะครับ
แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องเขตแดนบนบก หรือเรื่องปราสาทอย่างเดียวใช่ไหมครับ เหมือนมีมิติอื่น ๆ เข้ามาทำให้ซับซ้อนขึ้นไปอีก
อือฮึ
ในข้อมูลนี้พูดถึงการอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ทางทะเลที่อาจจะมีทรัพยากรธรรมชาติอยู่ด้วย
ถูกต้องเลยครับ นอกจากประวัติศาสตร์และเขตแดนบนบกแล้วเนี่ย ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะทับทรัพยากรในอ่าวไทย ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญ
ค่ะ
แล้วบางครั้งเรื่องเหล่านี้ก็ถูกนำไปผูกโยงกับประเด็นทางการเมืองภายในของแต่ละประเทศด้วยอ้อมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ค่ะ นักการเมืองบางกลุ่มอาจจะใช้ประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือความขัดแย้งเรื่องเขตแดนมาแบบว่า สร้างคะแนนนิยม
อือหือ
หรืออาจจะเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศตัวเอง ซึ่งยิ่งทำให้การหาทางออกที่เป็นกลางและยั่งยืนมันยากขึ้นไปอีกค่ะ
โห ฟังดูมีแต่เรื่องซับซ้อนปัจจัยเยอะไปหมดเลยนะครับ แต่ในอีกด้านหนึ่งข้อมูลก็บอกว่ามันก็ไม่ได้มีแต่ความขัดแย้งอย่างเดียวนะ
ค่ะค่ะ
ยังมีความพยายามพูดคุยหาทางออกกันอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นด้านที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะแสดงให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยตระหนักดีว่าการอยู่ร่วมกันอย่างสันติเป็นสิ่งจำเป็น
ครับ
ก็จะมีการเจรจาทวิภาคีอยู่เสมอ มีกลไกการหารือในกรอบอาเซียน แล้วก็มีความร่วมมือในด้านอื่น ๆ ด้วย
เช่น ด้านไหนบ้างครับ
ก็เช่นด้านเศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรม การท่องเที่ยวอะไรทำนองนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีว่ายังมุ่งหาแนวทางที่จะอยู่ร่วมกันให้ได้ แม้จะมีประเด็นที่เห็นต่างกันอยู่ก็ตาม
เข้าใจแล้วครับ สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดเนี้ยความสัมพันธ์ไทยกัมพูชามันมีหลายชั้นมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ซ้อนกันอยู่
ตั้งแต่รากเหง้าทางประวัติศาสตร์ที่ลึกมาก ปัญหาเขตแดนที่ยังค้างคา มาจนถึงเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการเมืองในปัจจุบัน
อือหือ
การจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ต้องมองให้ครบทุกมิติจริง
ถูกต้องเลยค่ะ และบทเรียนที่เราอาจจะได้จากเรื่องนี้ก็คือ ความสำคัญของการเคารพในอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกันและกันนะคะ
ๆ ครับ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ รวมถึงการยึดมั่นในแนวทางการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี ผ่านการเจรจา นี่คือหัวใจเลยค่ะ ที่จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงในระยะยาวได้
ครับผม
ทีนี้สิ่งที่น่าชวนขบคิดต่อ อาจจะเป็นคำถามที่ว่าเอ่อเรื่องราวหรือประวัติศาสตร์ที่เราเรียนรู้และบอกเล่ากันภายในประเทศเราเองเนี่ย มันมีอิทธิพลมากน้อยแค่ไหน ต่อสายตาที่เรามองเพื่อนบ้าน
อืม น่าคิดครับ
แล้วเราจะมีวิธีสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งและเป็นจริง ข้ามพรมแดนความรู้สึกเหล่านี้ไปได้อย่างไรบ้าง อันนี้อาจจะเป็นคำถามให้เราได้คิดกันต่อนะคะ
ครับ เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมากครับ
จากข้อมูลที่เราได้รับมาเกี่ยวกับแนวทางเอ่อแนวทางการจัดการความสัมพันธ์ แล้วก็การแก้ไขความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะ
ครับผม
คือดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยมันก็ชี้ให้เห็นถึงความพยายามนะคะ ที่จะหาทางออกแบบสันติวิธี
อืม
แต่ขณะเดียวกันมันก็สะท้อนความท้าทายที่ยังมีอยู่เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะลองมาสกัดแก่นสำคัญกันดูค่ะว่า ข้อมูลชุดนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับหนทางข้างหน้าบ้าง โดยเฉพาะเรื่องการสร้างความสัมพันธ์เพื่อนบ้านให้มันยั่งยืนนะคะ
ครับ น่าสนใจครับ
สิ่งที่เอ่อดูเหมือนจะเด่นขึ้นมาจากข้อมูลชุดนี้เลยนะคะ ก็คือการที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขายอมรับร่วมกันถึงความจำเป็นของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แล้วก็ประโยชน์ที่จะได้จากความร่วมมือกัน
อืม อือฮึ
แม้ว่าโอเคประวัติศาสตร์หรือความขัดแย้งบางเรื่องมันก็ยังอยู่แหละ แต่ว่าเออข้อมูลมันเหมือนจะชี้ว่าเขาก็ตระหนักนะ ว่าถ้าขัดแย้งกันไปเรื่อยๆ มันก็กระทบทั้งคู่เลี่ยงไม่ได้เลย
ใช่เลยครับ อันนี้ชัดเจนมากในข้อมูลที่ให้มา คือมันมีการแจกแจงวิธีที่ใช้กันอยู่หลายวิธีเลยนะครับ ทั้งการเจรจาเอ่อแบบทวิภาคีโดยตรง
ค่ะ
ซึ่งบางทีข้อมูลก็เจาะไปที่กลไกเฉพาะเลยนะ อย่างพวกคณะกรรมการร่วมต่างๆ ที่พยายามจะจัดการประเด็นที่มันละเอียดอ่อนมาก
อ๋อ ค่ะค่ะ
ๆ แล้วก็แน่นอนกรอบอาเซียน อันนี้ก็มีบทบาทสำคัญเอ่อที่น่าสนใจคือบางทีเวทีอาเซียนเนี่ยมันไม่ใช่แค่คุยงานอย่างเดียวแต่เหมือนเป็นพื้นที่สร้างความคุ้นเคยกันด้วย ระหว่างผู้นำอะไรแบบนี้
อืม
แต่หลักเลยเป้าหมายที่เห็นตรงกันในข้อมูลก็คือ พยายามสร้างความเข้าใจ แม้แต่เรื่องที่เห็นต่างกัน แล้วก็พยายามหาทางพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเดินหน้าต่อไปได้นะครับ
เอาล่ะค่ะพอพูดถึงการสร้างความเข้าใจแล้ว หลักการสำคัญสำคัญเลยที่ข้อมูลชุดนี้ดูจะเน้นย้ำอยู่เรื่อยๆเนี่ย มีอะไรบ้างคะที่เหมือนเป็นเอ่อเข็มทิศนำทางในเรื่องที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวแบบนี้
ครับ สิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ นะครับ จากการดูข้อมูลพวกนี้ คือการย้ำไปที่หลักการที่ดูเหมือนพื้นฐาน แต่เอาเข้าจริงมันก็ทำยากเหมือนกันนะ คือ หนึ่ง. การสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันจริงๆ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ฟังผ่านๆ แต่พยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝั่งเลย สอง. ก็คือการเคารพอธิปไตยบูรณาภาพดินแดน อันนี้เป็นเรื่องอ่อนไหวตลอดกาลอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
และ สาม ที่สำคัญสุดๆ คือการยึดมั่นในแนวทางสันติวิธี คือไม่ใช้ความรุนแรง ข้อมูลหลายส่วนชี้ตรงกันเลยครับว่า หลักการพวกเนี้ยมันไม่ใช่แค่แนวปฏิบัติที่ดีนะ แต่มันเป็นเงื่อนไขจำเป็นเลยแหละ ในการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ
อืม
เพื่อที่จะได้เอ่อก้าวข้ามปัญหาที่มันค้างคาอยู่ แล้วก็มองไปข้างหน้าได้ เพื่อประโยชน์ของคนทั้งสองประเทศจริง ๆ
มีจุดหนึ่งค่ะในข้อมูลที่ให้มาที่ดิฉันว่าน่าสนใจมาก คือการให้ความสำคัญกับมิติที่ไม่ใช่แค่รัฐบาลคุยกัน แต่ลงไปถึงระดับประชาชนเลย ที่เรียกว่า people to people contact นะคะ ข้อมูลพวกนี้เขาอธิบายความสำคัญของมันไว้ยังไงบ้างคะ ในบริบทความสัมพันธ์ที่บางทีมันก็ตึงๆกันอยู่
โอ้ประเด็นนี้สำคัญมากครับ คือข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยมันชี้ว่าการแลกเปลี่ยนระดับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรม การศึกษา หรือแม้แต่ค้าขายเล็กๆ น้อยๆ ชายแดนเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนทำหน้าที่เป็นเอ่อสะพานเชื่อมใจอย่างที่ว่าจริง ๆ นะครับ มันช่วยลดภาพเหมารวม หรืออคติที่อาจจะเกิดจากสื่อ หรือจากประวัติศาสตร์ บาดแผลบางอย่าง
อือหือ
พอคนธรรมดาได้มาเจอกัน คุยกันทำอะไรร่วมกัน มันเกิดความรู้สึกผูกพัน มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าทุนทางสังคม ขึ้นมาคือความไว้ใจในระดับรากหญ้า
อ๋อค่ะ
ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็ชี้ว่าเออมันอาจจะเป็นฐานที่แข็งแรงกว่าที่เราคิดก็ได้นะ ในการหนุนสันติภาพระยะยาว แม้ว่านโยบายระดับบนจะยังเอ่อมีติดขัดกันอยู่บ้าง
แต่ถึงอย่างนั้นบทบาทของภาครัฐเองก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ใช่ไหมคะ ดูเหมือนข้อมูลก็จะเน้นว่าต่อให้ประชาชนจะเชื่อมสัมพันธ์กันดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีนโยบายรัฐที่มันเอื้อจริง ๆ หรือแก้ปัญหาอย่างจริงจัง มันก็อาจจะไม่ยั่งยืนหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับ ใช่เลย ภาครัฐยังไงก็มีบทบาทสำคัญมากในการกำหนดทิศทาง สร้างบรรยากาศต่างๆ ข้อมูลที่เราดูกันเนี่ยมันย้ำเลยว่าต้องการนโยบายที่ชัดเจนคือไม่คลุมเครือ
ค่ะ
ต้องเป็นธรรม ไม่เอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญคือต้องสร้างสรรค์ด้วย คือต้องกล้าคิดนอกกรอบเดิมๆหน่อย เพื่อหาทางออกใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องที่มันขัดแย้งกันนานๆหัวใจสำคัญเลยที่ข้อมูลชี้ไปทางเดียวกันก็คือ
อืม
นโยบายพวกนั้นต้องมองประโยชน์ร่วมกันเป็นหลัก mutual benefit ไม่ใช่แบบจะเอาชนะกันหรือมองแต่ฝั่งตัวเองอย่างเดียว
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมจากข้อมูลที่คุณผู้ฟังให้มาได้ไหมคะว่า แนวทางการแก้ปัญหาหรือจัดการความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องใช้หลาย ๆ อย่างประกอบกันเลย ทั้งการทูตหลายระดับ ทั้งทวิภาคี ทั้งอาเซียน
ครับผม
แล้วก็ต้องยึดหลักการสากลอย่างการเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็ต้องส่งเสริมความเข้าใจระดับประชาชนอย่างจริง ๆ จัง ๆ ด้วย แล้วก็นโยบายรัฐที่ต้องมองไปข้างหน้า มองประโยชน์ร่วมกันอะไรทำนองนี้
ใช่เลยครับ สรุปได้ดีมากเลยแค่แก่นแท้ที่ได้จากข้อมูลชุดนี้ มันคือการพยายามเปลี่ยนมุมมองต่อความขัดแย้งนะครับ จากที่อาจจะเคยมองว่าเป็นปัญหาที่ต้องกำจัดทิ้งไป
ค่ะ
ก็เปลี่ยนมามองเป็นสถานการณ์ที่เราต้องบริหารจัดการมันด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วขณะเดียวกันก็ไม่หยุดมองหาโอกาสที่จะร่วมมือกัน แม้ในสถานการณ์ที่มันอาจจะดูตึงเครียดก็ตาม
อืม
ข้อมูลชุดนี้มันชี้ให้เห็นศักยภาพเลยนะครับว่า ถ้าทั้งสองประเทศสามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆ แบบนี้ได้ดีเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นเอ่อกรณีศึกษาที่น่าสนใจ หรือเป็นต้นแบบที่ดีในภูมิภาคนี้ได้เลย
น่าสนใจมากค่ะ
ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับ คือจากข้อมูลที่เราเห็นพลังของการเชื่อมสัมพันธ์ระดับประชาชนเนี่ย มันก็ทำให้เราอดตั้งคำถามไม่ได้ว่า แล้วปฏิสัมพันธ์เล็ก ๆ น้อยๆ ในระดับคนต่อคนแบบนี้ พอรวมๆกันแล้วเนี่ย มันจะสามารถสร้างแรงกระเพื่อมได้มากพอ ที่จะไปเปลี่ยนแปลงหรือมีอิทธิพลต่อนโยบายระดับชาติได้จริงๆ ไหม
อ๋อ ค่ะ
ในการที่จะคลี่คลายปมปัญหาที่มันฝังรากลึกแล้วก็ซับซ้อนมากๆ ระหว่างประเทศแบบนี้ได้นะครับ หรือมันต้องอาศัยปัจจัยอะไรอื่น ๆ มาช่วยเสริมอีกบ้าง อันนี้น่าคิดต่อมามากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ